จริงๆผมจะเอ็นกับเพื่อนมากเลยนะแล้วมีความเขินความอายอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อสายเอ็นเหมือนเอ็นหมกว่าจะใหญ่ๆ
โหตายแล้ว
<laughs>
ใหญ่จริงเหรออยากรู้อ่ะ
ที่ผู้หญิงเขาถามเรื่องอย่างนี้กันแล้วเหรอ
เพจไหนก็ถามได้
ผมได้เรื่อง
มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เจ็บไปยาได้ค่ะ
ไอ้ยแจมผมกำลังไป
เนอะ
ปัจจุบันนี้ยังไงโอ้โหพี่บอด
แม่งมาถูกเวลาจริง
อ้าไม่โดนว่ะ
ครับ
โอ้ย
แต่เป็นปั๊มเลย
แต่มันบัฟเลยทั้งเลสทั้งบูเลยหยัดแม่
มัน สนุกสนุก
สู้ๆครับเนี่ยถ้าเอามันได้นี่โอ้โหได้สองอันเลยนะ
อ๋อ
มันก็เหมือนแบบ
เฮ้ยตายดิอ่ะ
ล่ารางวัลอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบเอาบัฟไปฝากไว้ก่อนเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องฮะก็เหมือนกับ
ฝากเงินฝากเงินเดี๋ยวรับเงินบาท
ใช่ฝากเงินในบัญชีประเภทออมทรัพย์อะไรเงี้ย
อ๋อออมทรัพย์
ออมทรัพย์พิเศษอะ เบี้ย2%อะไรเงี้ยเหมือนกันแหละ
เรากดมันนี่กลัวป่านไหมเนี่ยไม่กลัวใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวฮะเราไม่เห็นเนี่ยใช่ปะ
เออเราไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ผิดนะ
ใช่
อ่าตายก็ตายไม่เป็นไรเก่งจริงก็โหพูดจริงนะเก่าจริงเก่งจริงมันมาแล้ว
ไม่เห็น ใช่
มันมายังไม่ถึง
ไม่กล้าเนี่ยเต็ม
ทิโมทิโมลงทิโมลง
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เออ
ก็ได้การตอดด้วย ตอดเอาตายอ่ะ
เออ
เอาเลยเอาแล้วเฮ้ยกระทืบเฮ้ยกระทืบนาลีในป่าแล้วพระ
เป็นไง
อีกาก็ไม่เว้น
โอ้โห
โอ้โหก็ทุกอย่างเลยนะ คงฮิวมาเชียบ มันป่านี่รักตายเลย
ทำบุญ ทำบุญมาเยอะนะเนี่ยไม่ตายอ่ะ
จะทำบุญไหมสงสัยจะมีคนกดสเปลให้
หาย
เราก็เอามันนะ
เอาได้ใช่ไหม ขอเอาเลยดิ
พูดอะไรแบบนี้ มันรับไม่ได้อย่างแรง นี่ยตูดในบ้านเลย
เอาป่ามันจะมา
ไม่มาหรอ พี่เห็นคุณพี่เห็นมั้ยเหรอผมไม่เห็นนะ
โอ้โห
เพราะไม่หายตัวได้ยังไงล่ะ แต่มันมาแล้วก็คงรู้แหละ
โอ้มันจะอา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 
อยู่บน
มันจะรออาเลยเนี่ย
ใช่ เอ้ยแจม
โอเคได้อยู่
นะ นี่ทีนี้เรารู้แล้วป่าเราป่ามันอยู่ไหนใช่ไหม ต้องกลัวแล้ว
แม่งโอ้ยเมื่อกี้เสียวเสียวมากเลยมันจะอาตอนนั้น
เดี๋ยวมันกด R ใช่ไหม
ใช่คือมันกดอาคือผมตายเลย
แต่กด R
ผมว่าเรากลับป่า
กด R เลยใช่ไหม
พี่ที่พูดอะไรกับสุ่มเสี่ยงกันเนี่ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า เฮ้ยยกสวยครับ
แม่งมาสามโอเคได้อยู่นะสองแรกสามไอหนึ่งแรกสอง ชอนไม่มี
นี่แหละผลของการบิณฑบาตตอนตี 3อย่างนี้แหละ ผลบุญเยอะ รอดเลย
บวชอยู่วัดใช่ไหมเนี่ย
เกตชัยโยแน่นอนนะเนี่ย
อืม เอ้าหลวงพี่มาเองเหรอ
ใช่
อ๋อนมัสการครับ
ครับผม
เล่นดึกนะหลว
ทางสารนังคัจฉามิ
งพ่อด่านะ
จะไปหยอกไหน
ตื่นเป็นทบาทไหวไหมนะหลวงพี่
เอ้ยเดี๋ยวต้องตื่นเช้าทำวัดแล้วมั้งเนี่ย
จะเล่นดึก รู้สึกว่าหลวงพี่ตอน5 โมงเย็นยังฉันมาม่าอยู่เลยเนี่ย
อ๋อฉันมาม่าอยู่
ใช่เขาเป็นพระเป็น
ฉันมาม่าไม่อยู่หรอกพี่ข้าวหมูแดงเลย
เจ้าหลังเที่ยงเขาห้ามฉันแล้ว หลวงพี่นี่โซยมาม่าเลย เมื่อวานก็ลาบเป็ดวันนี้ก็มาว่าโอ้โหมาม่า กลางดีนะ
กาขึ้นหัวแล้วตอนนี้ขี้กาขึ้นหัวแล้ว
227 ข้อหลวงพี่ไม่ถือหรอก
ทำไมหลวงพี่ถือ
แค่สุราเมระยะลูกพี่ยังถือไม่ได้เลย แต่ต้องสีกานี่ลูกพี่ยังถือไม่ได้เลย
อุ้ย
เอ้ามึงตายอย่างเงี้ยมามาผมแทงให้
โอ้ทำไม ทำไม <laughs> กลาง
มีอาร์ใช่ไหม
โดนตาบอดใช่ไหม
ใช่ผมมีอาแต่ผมไม่กดผมโคตรห่วง เป็นคนที่แบบเล่น เล่นแล้วแม่งโคตรห่วงอติอะ
เออสายย่ามึง โอ้ยบ้าปี
เหี้ยเน็ต
โอ
ด้วยจ้า
้
เน็ตผม
ว้าวว้าวว้าวเลย
แม่งเอ้ยเน็ตบินอ่ะ
ได้คิวได้คิว
พอกลับมาเสือกได้คิวเฉยแม่งเอ้ย
โอ้ โอ
หรือ้ว่า
ย
งงว่ะ
เตะแมวเตะแมว ศีลสงศีลไม่ถือแล้วอย่างนี้
อันนี้เล่นกับหลวงพี่จริงเหรอหรือหลวงพ่อ
มันจะเป็นหลวงตาแล้วคนนี้
โอ้แก่พรรษาเลยเป็นหลวงตาเลย
เออ พรรษาเยอะแล้วเนี่ย
หลวงพ่อก็หลวงเดียวเลยธรรมชโยนะ
มันอยู่ในป่านี่แหละอ๋อ
เดือดขนาดนี้
มีอันติก็ต้องใช้เออ
มีต้องห้ามกัก
ใช่เอาให้ตายทีเดียวเลย
โอ้ยไม่ใช่
คือแบบว่า คือแบบว่าเฮ้ยมึงตีกูยืนตีเฉยกูก็ตายแล้ว
เอ้าลืมกดอันติ
<laughs> นี่
เนี่ยโนอาของจริงเนี่ยโน
หวงไง
นี่
อา
หวงไงประเด็นอ่ะ
เฮ้ยไหนนะครับ เก๋าเราเจอตรงกลางไหนได้ไหมนี่หลวงพี่เอาอีกแล้วเตะแมวอีกแล้ว เจอกระลอกแก้แค้น
โดนทีกับอีกไนท์โอ้แม่งแรง
อ้าวตีเลย
โอ้มันยอมแพ้แล้วอ่ะ จบไวเกิน
เดี๋ยวเกมหน้าได้กิน